มาใส่ถือปุ๋ยปั๊บ มันกินปุ๋ยมันมาปั๊บมันคือต้นมันหยวกอยู่แล้วมันสิแตกข้างใน แตกข้างในน้ำมันห่อมันก็สิเป็นสภาพหนึ่งครับ เขาก็ต้องถาเอานอพวกนี้นอพวกนี้ เท่านั้นเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวบ่ทันเมื่อกี้เนาะในลักษณะแบบนี้คือว่าเป็นต้นกล้วยจั่งใดครับที่ว่าหน่อเอามาปลูกเทื่อแรก
เทื่อแรกนี่คือว่านี่แหละคือนอบ่แก่ครับ นอที่ว่า นอมันบ่แก่
อืม
เนื้อว่าที่มันหยวกมันขาวอ่ะ
อืม
คือมันบ่มีสีเหลืองอ่ะพอมาปลูกปั๊บพอมาถือปุ๋ยปั๊บมันกินปุ๋ยปั๊บ
อืม
มันสิใหญ่กว่าหมู่เด้ต้นนี้
แม่นสิพงเลยล่ะ
เออพุ่งดงปั๊บ
อืม
มันก็สิแตกข้างในปั๊บเพราะว่ามันอ่อนมันกินปุ๋ยมันสิใหญ่ไวกว่าหมู่
อืม
ป่านนี้ก็ถาเอานอมันอย่างเดียว
บัดหน่อมันคืองามแท้บัดนี้
คือนอมันจะสมบูรณ์กว่าหมู่ตัวคือว่ามันอาหารมันบ่ได้ขึ้นไปต้นใหญ่เด้
อืม
ต้นใหญ่มันบ่ได้กินอาหารแล้ว
อืม
มันก็สิกินแต่นอมันปานนี้นอมันจะสมบูรณ์
อืม อ่ะ
นั่นน่ะ
นี่พ่อเดี๋ยวให้พ่ออธิบายให้ฟังแหน่นี่อันโตค้ำๆนี่ก็เป็นต้นกล้วยที่ปลูกมีใบแม่นบ่นี่
ครับนี่นะครับพวกที่มี
อืม
12ใบ13ใบแล้วมาปลูกมันจะเป็นสภาพนี้มันจะบ่ตรงจะบ่ยืน
อืม อืม
มันจะบ่ยืน บ่คือนอน้อย
อ่ะหน่อน้อย
ถ้าต้นมีใบทุกต้นจะเอ็นเอียง
อืม
บ่ว่าต้นน้อยต้นใหญ่ก็แล้วแต่ให้แต่ว่าคันมีใบแล้วปลูกมันจะบ่ยืน
อืมอ่ะมาเบิ่งต้นที่
เอียง
หน่อแหลมบ่มีใบครับพี่น้อง
นี่ครับนอแหลมบ่มีใบนี่อยู่ฝั่งข้างนี่ครับฝั่งจางนี่
เบิ่ง
ใบมันจะบ่เอ็นเอียงมัน
ตรง
จะตั้ง
ตรงทุกต้นเลยเนาะ
มันจะต้องมันจะขึ้นต้องมันจะบ่เอียงครับ
อืม โอ้ใบปกกันเบิดแล้วเนาะพ่อ นี่ครับมาเบิ่งครับนี่เบิ่งในแถว ฝั่งทางนี้สิเป็นต้นหน่อแหลมที่พ่อเลาว่าเลาปลูกบ่มีเอียงพอต้นตรง งาม
ข้างทางนี่
มาตรฐาน
ต้นมีใบครับ <laughs> มาปลูกแล้วมันจะบ่ใหญ่บ่เสมอกันมันก็จะเอ็นเอียงซ้ายเอียงขวา
เอียงเทเละ อืม ต้นนี้ก็ต้องมัดไว้ครับบ่มัดบ่ได้ <laughs> บ่มัดก็คือว่าต้องหัก เอ้า
แดดมันเผามันลวกเลย
ร้อนแรง มาเบิ่งฝั่งนี้ครับบัดนี้เอ้ยฝั่งปราบเซียน <laughs> เฮ็ดจั่งใดบ่ได้เขาเลยครับ
ปราบเสียนแท้
อืม
เฮ็ดจังได้เสียนซำใดก็เอาบ่อยู่คันแดดรุ่นนี้ <laughs>
โอ้ย
เพิ่มจะมีสีเขียวขึ้นมือนี่
กำลังฟื้น
กำลังฟื้น ไอ้มือว่านนี่ก็ยังเหลืองแห้งมือนี่รู้สึกว่าเขียวไอ้เริ่มที่ยืนเริ่มที่ตั้งขึ้นได้แน่แล้ว
อืม อืม
จะเอน เพราะว่าแดดมันลวก มันสิอ่อนไปหมด
อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งคุณพ่อค้ำกล้วย อ่ะ เดี๋ยวพ่อย่างเข้าไปหม่องพ่อค้ำเบิ่ง มาเบิ่งสูตร
บ่ค้ำบ่ได้ เพราะว่ามันน้อยต้น <laughs> มันก็เลยต้องค้ำ
นี่ครับ
เพราะว่ากล้วยมันบ่เสมอก็เลยต้องค้ำ
นี่ แกจะค้ำเป็นไม้สองอันนะ เบิ่งครับนี่ นี่เด้อครับนี่ ไม้ตรงนี่มัดเครือเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไม้ตัวนี้ค้ำตัวนี้ไว้ ล็อกเชือกไว้เบิดเด้อครับ ต้องล็อกเชือกเด้ คันบ่ล็อกบ่ได้
พอลม แต่ต้นปีมันต้องมีลมอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นท้ายๆ ปี ถ้าว่าเป็นเดือนกรกฎาสิงหาไปแล้ว บ่ต้องอันนั้นก็ได้ครับ
อ่ะ ในลักษณะแบบนี้มันจักหวีนี่พ่อ 7 ถึง 8 บ่
7 หวี
7 หวีนี่ คันปกติ
โอ้ 8 หวี ต้นนี้ 8 หวี
ขายเท่าใดบัดนี้ คันปกติคันมันสมบูรณ์อีหลีนี่
คันสมบูรณ์อีหลีก็ 200 บ่แพง
โอเค
ครับ
โอ้ ที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าอากาศร้อนแฮง แล้วกล้วยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะพ่อเนาะ กล้วยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ใส่บ่ได้ ถ้าใส่ก็ตายหมด
เบิ่งครับ ย่างมา นี่
นี่ที่ถืกพายุลมแฮงชุดนั้น ชุดแรกที่ลมชุดแรกมา อันนี้ต้นนี้มันออกแล้ว พอดีมันออกหน่วยแล้วมันก็หัก มันก็จะบ่มีต่อก็เนี่ย ถ้าคือจั่งไว้สูงจั่งซี้ หน่อมันก็สิใหญ่ไว ต้นมันก็สิสมบูรณ์นี่แหละ
นี่
คือต้นครับ ไว้ต้นยาวจั่งซี้
อย่าว่าแต่เว้าแต่ปากครับ มีตัวอย่างให้เห็นพร้อม นี่เบิ่งครับ
หน่อมันก็สิใหญ่ไว สมมุติว่าถ้าต่ำมันจะมีต้นต่ำอยู่ครับ ที่ว่าหักอะ มันจะบ่ใหญ่พร้อมๆ กันว่าต้นอยู่ข้างมันจะบ่ใหญ่บ่อวบจั่งซี้
อ่ะ เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อยืนก่อน อ่ะ เบิ่งลักษณะต้นเนาะพ่อเนาะ
ถ้าสมมุติว่าเฮาตัดเครือเนี่ย เฮาก็อยู่ตัดอยู่ประมาณเสมอนี่ อยู่เสมอนี่ บัดนี้หน่อมันสิสมบูรณ์ มันก็สิใหญ่ไว มันสิใหญ่ไวทุก ถ้าเฮาตัดต่ำปั๊บ บางทีอาจมันจะใหญ่แค่ต้นเดียว
แม่นอีหลี
ต้นอื่นจะบ่ใหญ่
อันนี้เรื่องจริงครับ อันนี้จริงๆ
ครับ
ครับ เพราะว่าของผมลองแล้วครับ มันจะใหญ่แค่ต้นที่มันตั้งได้
ใหญ่แค่ต้นเดียวครับ ถ้าเขาตัดสูงมันก็จะใหญ่
นี่ครับ ผมเพิ่งฮู้นี่แหละครับนี่
ครับ
เพราะว่าของผมเป็นแล้ว ผมลองแล้ว เรียบร้อยเลย อ่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับ ที่ว่าถืกพายุหัก พวกนี้เป็นกล้วย น่าจะเป็นกล้วยที่ท้องแล้วเนาะพ่อเนาะ
ท้องแล้ว กล้วยกำลังเริ่มตั้งท้อง
อ่ะ มาเบิ่งนี่ครับ นี่
หัก
หัก
ก็ต้องตัดไว้กลางต้น กลางต้น
โซนนี้เสีย <laughs> โอ้
นี่บ่กี่ใบมันก็จะออก เพราะว่ากล้วยมันเริ่มออกแล้ว มันเริ่มกล้วยเป็นสาวหมดแล้ว มันมาพับ
เอา
ตัดออก
เบิ่งครับพี่น้อง
อันนี้คือต้นนี้มันออกเครือแล้วปั๊บเนี่ย มันหัก หน่อมันก็สิใหญ่ มันก็หน่อน้อยๆ เกิดทีหลังมันก็จะสมบูรณ์กว่าเด้ นี่มันก็เกิดขึ้นมา มันสิจะสมบูรณ์ มันจะสีสดใส มันจะสดใสกว่าไอ้ที่เฮาตัดสั้น
นี่คือพี่น้องครับ นี่ปลูกหน่อแบบนี้เด้อครับ นี่แบบข้างๆ คุณพ่อนี่ รับรองว่า
หน่อ งาม แบบนี้ก็บ่ผ่านเด้ครับ เพราะว่ามันมีใบใหญ่แล้วครับ มันนี่ก็ถือว่า 12 ใบแล้วเด้ครับ เฮาไปปลูกเนี่ย ถ้าไปปลูกมันก็ คันว่าสมบูรณ์อีหลี มันจั่งสิได้ 7-8 หวี สมบูรณ์อีหลี จั่งมันสิได้ คันว่าคือว่าหน่อพวกจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดเนี่ย ขี้หมูขี้หมาว่ามันบ่งาม มันก็ได้ 7-8 หวีเด้ครับ ถ้าว่ามันงามสมบูรณ์ใหญ่อีหลี มันก็อยู่ 11 ถึง 13 15 อยู่ประมาณนั้นครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีก นี่ครับ นี่ เดี๋ยวพ่อนี่ หม่องหน่อหลายๆ นี่ กล้วยนี่อายุหลายแล้วบ่นี่ นี่ จั่งต้นนี้
อันนี้ก็ที่ถ่ายออกว่าที่มาต้นมันมาปลูกที่ว่ามันมี 17 ใบมาปลูกมันได้ 5 หวีแม่นบ่ครับ การที่ละหน่อที่ว่าตัดอันนี้
ตัดครึ่ง
เออ ที่ว่าตัดหน่วยมันออกไปว่าหลังจากตัดหน่วยออกไป อีกประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งลูกมันก็จะออกแม่นบ่ครับ
แม่น
อันนี้นี่มาใกล้จะออก มันเหลืออีกแค่สองก้าน เหลืออีก 2 อาทิตย์มันก็จะออกหวี ครับ
สมบูรณ์แฮง
ครับ นี่ที่นี่ต้นพวกนี้มันก็จะไล่กันออก ตาม นี่ถ้าสมมุติว่ามันถึง ถ้ามันถึงเดือนพฤศจิกาแม่นบ่ครับ มันก็สิครบปีหนึ่งแม่นบ่ ในกอหนึ่งมันจะออกอยู่ประมาณหกต้น
<laughs>
ต่อกอ
เต็มที่เลย
ครับ นี่ก็คือ 12 เดือนมันจะออกอยู่ประมาณหกต้น อันนี้คือต้นนี้ก็คือตัดเครือมันออกไปแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นใบสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ปุ๋ยกล้วยมันบ่สมบูรณ์ นี่เป็นใบสุดท้ายแล้วครับ ออกมามันก็จะเป็นใบห่อปีมันครับ